อัสสลามุอะลัยกุมค่ะและสวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับเซลมาร้านรถดีเดย์อีกแล้วในช่องรถสวยพารวยนะคะ วันนี้เซลมาจะมาเสนอเจ้าของหายากคันนี้ก็คือเจ้า ดีแม็ก ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวท็อปสุด โอ้โหยังหล่อโคตรหล่อเลยนะคะคันนี้สีดำหล่อๆดุดัน หายากมากคันนี้แบบว่าสภาพกิ๊บๆไม่แค่หลักหมื่น warranty ชั้นหนึ่งนะ โอ้โห มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดกับสีเงินสวยๆเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ X Series สีแดงแบบนี้นะคะ ไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ โอ้โหหล่อๆเลยพี่ ไฟโปรเจคเตอร์ไฟลูกแก้วมาพร้อมกับไฟ daylight สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มเสน่ห์ของเขาเข้าไปอีกนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและไฟฉุกเฉินนะคะ โอ้โห มาครบๆเลยนะคะ ดีไซน์โดดเด่นสวยงามเนาะกระจังหน้าเนี่ยก็โดดเด่นแล้วนะคะ ออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะ อ่า มาดูที่ล้อกันบ้างนะคะ ปิ้ง เนี่ยขอบเดิมๆชิดๆสวยๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมเลยอ่ะ แม็กก็เป็นแม็กยางใหม่เป็นแม็กวิว เอ เอ พี วิวด้วยนะคะ มาพร้อมกับน็อตแต่งซิ่งด้วยนะคะน็อตแต่งซิ่งไทเทหกรูเลยมีฝาครอบเบรกให้เรียบร้อยตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะเป็นยางแม็กซิโมนะคะ ขอบสิบแปดแก้มสูง โอ้โห นุ่มๆกันไปเลยใครได้คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะสะพานยางยังอยู่ครบๆดอกยางยังติดอยู่ครบๆเลยนะคะ นี่นะคะรอย คิว ซี จากโรงงานยางนะคะ ก็ยังติดอยู่นะคะ โดดเด่นเลย โลโก้ Space Cab เป็นโครเมียมด้วยนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย เป็นไฟ แอล อี ดี สวยๆเลยนะคะ มือจับก็เป็นโครเมียม โดดเด่นมากเลยนะคะ สวยๆเลยแบบนี้ โอ้โห ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ภายในกว้างขวางมากเลย แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆทุกจุดนะคะนี่เม็ดกลมๆแบบนี้ก็คือเม็ดรอย สปอร์ตจาก robot นั่นเองนะคะเดิมๆทุกจุด นะคะเสมอกันนะคะแล้วก็แผ่นเพจประกบกันสามแผ่นแบบนี้เลย โหยกริบๆเลยคันนี้ ตอบโจทย์ทุกรูปแบบการใช้งานนะคะ สามารถเป็นรถครอบครัวก็ได้แล้วก็ขนของไปได้ในตัวนะคะนี่เลย กว้างขวางมากนะคะ อ่าเดี๋ยวจะเปิดเบาะหลังให้ดูเบาะหลังก็สามารถเปิดได้นะคะ มีไฟห้องโดยสารให้แล้วก็ สามารถใส่คาร์ซีทได้นะคะ มีที่ใส่คาร์ซีทแล้วก็นี่เลย ง่ายมากอ้าว แต่ฝั่งนู้นดึงได้แต่ทำไมฝั่งนี้ดึงไม่ได้โอเคเดี๋ยวเข้าไปตัดออกก็ได้ นะคะสามารถใส่คาร์ซีทได้เบาะเป็นเบาะผ้าสวยๆเลยนะคะดีไซน์ทรงสปอร์ตน็อตก็น็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ กริบจริง นะคะ น็อตเดิมจริงรอยทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานหมดนะคะสวยๆเลย นี่นี่คือรายละเอียดที่เราจะชี้แจงให้คุณผู้ชมดูนะคะ อ่าโครงสร้างเดิมๆมาพร้อมกับซุ้มล้อโป่งนิดๆนะคะแบบว่าให้ล้อไม่ล้นมากนะคะ เผื่อใครจะไปแต่งซิ่งใส่แม็กกันนะคะ ไฟนะคะโอ้โหเป็นไฟแพงเลยอะ ไฟไฟท้ายเนี่ยไฟถอยเนี่ยดีไซน์งดงามมากเลยนะคะ สวยๆเลย ไฟ แอล อี ดี สวยๆเลยนะคะโลโก้ยังอยู่ครบๆนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะคะนี่กล้องมองหลังอยู่ตรงนี้เวลาใครจะมองข้างหลังก็ต้องใส่เกียร์ถอยก่อนแล้วก็ อ่ากล้องหลังก็จะแสดงขึ้นที่หน้าจอนั่นเองนะคะมือจับเป็นโครเมียมนะคะ เสียงท่อดิบๆหน่อยนะคะ นี่นะคะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ หายากมากโครงสร้างเลน อาร์ เลน แอล นะคะยังอยู่เดิมๆทุกจุดนะคะน็อตเดิมทุกจุด สวยๆเลยสมกับเป็นเจ้าตลาดของ Isuzu จริงๆนะคะ อืม ก็ยังแน่นๆอยู่นะคะ สภาพเดิมทุกอย่างมาดูที่ภายในกันบ้าง <laughs> ข้างในนะคะ สวยสดงดงามสมคำล่ำลือนะคะ อ่า คันนี้ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหนึ่งข้างนะคะมีระบบเพิ่มเสียงลดเสียงสามารถคุยงานได้คุยโทรศัพท์ได้ในรถเลยนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะคะหน้าจอนะคะเป็นระบบสัมผัสหมดเลยนะคะนี่ เลือกฟังก์ชันได้เลยไม่ว่าจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีหมดเลยนะคะ แอร์เป็นระบบแอร์อัตโนมัติด้วยนะคะ นี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ควบคุมทางเร็วมีระบบควบคุม ความเร็วในการขึ้นลงทางลาดทางชันด้วยนะคะ อืม ครบครันเลยดีไซน์งดงามมากนะคะตกแต่งด้วยโครเมียม โครเมียมสีเทาเข้มกับเทาอ่อนนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ คู่มือการใช้งานจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ มีวิธีการดูแลรักษารถทุกอย่างเลยนะคะ นี่เห็นไหม แบบนี้เลยนะคะ สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่สมุดการรับประกันก็ยังอยู่นะคะ อืมอันนี้จากศูนย์ป้ายแดงเลยเยอะมากเลยคู่มือการใช้งานต่างๆ ทั้งหน้าจอทั้งภายในรถแล้วก็การดูแลรักษารถต่างๆนะคะ อันนี้จากศูนย์ป้ายแดงเลยที่เราจะโชว์ให้ นะ ยังอยู่ยังอยู่ครบครบ จะอยู่แบบนี้ทุกคันนะคะ <laughs> นะคะ ลิ้น ลิ้นชักเก็บของส่ง ขึ้นบน ข้างบนข้างล่างนะคะสองฝั่งเลยนะคะ ข้างบนข้างล่างแอร์แบ็กนะคะ คู่หน้าถุงลมนิรภัยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยและฝั่ง ผู้โดยสารนะคะ ภายในกว้างขวางสะอาดงดงามมากนะคะ ไมล์นะคะ ไมล์แค่ สามหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ยังอยู่ใน warranty ชั้นหนึ่งด้วยนะคะ คุ้มมากๆเลย เวลารถมีปัญหาสามารถเข้าศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลเนาะสามารถโชว์ระบบการเข้าเกียร์ได้เลยนะคะ ว่าเรากำลังอยู่ในเกียร์ D เกียร์ N เกียร์ R เกียร์ P นะคะ อ่าเห็นไหมเอ่ย อ่าอ่าหมุนหมุน นะคะ <laughs> นี่ค่ะ ก็จะโชว์แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ไม่ต้องมานั่งก้มดูนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับนะเกียร์ออโต้โอ้โห ครบๆกันไปเลยนะคะ มีตัววัด boost ความเร็วให้อีกด้วยแถมกันไปเลยกระจกก็เป็นกระจกปรับพับข้างไฟฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเครื่องกันบ้างว่าหน้าเครื่องจะหล่อหรือเปล่า รับรองใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ไม่มีเครดิตมีดาวน้อยนะคะ มาจัดเลยคันนี้นะคะ โอ้โหไฟสวยๆเลยนะคะ เนี่ย ติดให้ดูไปเลย อืออ้าวเปิดง่ายไปอีกนะคะอันนี้ติดตั้งแบบใหม่มานะคะ ให้เปิดง่ายยิ่งขึ้นนะคะ โอ้โห โครงสร้างนะคะ เดิมมากเดิมสนิทจากโรงงานแบตก็แบตหัวจมใช้งานได้หลายปีเป็นแบบ Panasonic ลูกนี้บอกเลยหลายตังค์แพงมากนะคะ จัดไปให้เลยแล้วแถมไปให้เลยนะคะ แล้วก็แผ่นเพจมอกเดิมๆจากโรงงานนะคะ ได้รถดีๆ ถูกต้องตามกฎหมายไปใช้งานอย่างแน่นอนเนาะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Blue Power เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันขั้นสุดการออกตัวเนี่ย ดีที่สุดเลย แล้วก็การทรงตัวสมรรถนะเขาขั้นเทพเลยนะคะ ท่อเทอร์โบเป็นท่อเทอร์โบใหญ่ๆนะคะ เครื่องกรองอากาศก็ อยู่ตรงนี้นะคะกรองอากาศสดชื่นเข้าไปในรถนะคะ แล้วก็ เวลาลูกค้ารับรถไปแล้วอย่าลืมเอาแผ่นกรองอากาศเอามาเคาะเคาะฝุ่นออกด้วยนะคะ จะได้กรองอากาศสะอาดสะอาดเข้าไปในรถนะคะ อย่าลืมดูแลรถด้วยนะ แล้วก็มาพร้อมกับ ระบบเบรก เอ บี เอส ล็อกล้อกันลื่นทั้งสี่ล้อด้วยนะคะ อันนี้ก็ เสริมความปลอดภัยไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power มาพร้อมกับแรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเลยนะคะ แรงม้าเยอะมากนะคะ ใครได้คันนี้ไปคุ้มเลย เป็นทั้งรถครอบครัว เป็นทั้งรถทำมาหากินได้นะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลย ก็ขอแนะนำเลยคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ อ่า โครงสร้างเดิมแล้วก็นี่โชว์อีกนิดนึงนะคะ โครงสร้างตรงนี้ นะ ถ้าจิกตรงซีลมันเนี่ยนะ ถ้ามีรอยเล็บหน่อยๆนะคะ ไม่นิ่มไปไม่แข็งไปเนี่ยก็คือโครงสร้างเดิมๆแน่นอนลูกค้ามั่นใจได้เลยนะจ๊ะ วิธีดูรถมือสองเนาะรับรองไม่โดนย้อมแมวไม่โดนโกงแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า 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 แปด นั่นเองนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด รุ่นนี้นะคะ ไม่มีเครดิตก็ดาวน์น้อยมาก แล้วก็ผ่อนถูกมากนะคะ ป้ายแดง จะขายอยู่ประมาณล้านกว่าๆนะคะสำหรับเกียร์ออโต้ตัวท็อปนะ แต่ของเราขายอยู่ เจ็ดแสน กว่าๆ เจ็ดแสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ก็ดาวน์น้อยแล้วก็ผ่อนถูกด้วยนะคะ ผ่อนถูกกว่า เกือบหมื่นเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ออกง่ายได้ทุกอาชีพ จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทย มีโปรโมชั่นดีๆให้อีกมากมาย ช่วยดาวน์สูงสุดถึง สามหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าจัดค่าดำเนินการ ฟรีค่าภาษีพรบและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังการขายอีกปีหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายนะคะ ไว้ดูแลกันยาวๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเรามีรถสวยๆมาอวดโฉมกันอย่างแน่นอน และได้รับความรู้ในการดูแลรถไปด้วยในตัวนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เซมาก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ เลขสวยด้วย
Okay, let's go.